สวัสดีครับผมก็พบกันนะครับอีกครั้งหนึ่งในวันนี้ก็จะพูดคุยนะครับเกี่ยวกับเรื่องของปืนที่เราเนี่ยทำขึ้นมาเองหรือเรียกว่าปืนไทยประดิษฐ์ในรูปแบบต่างๆนะครับอาจจะเป็นปืนแก๊ป นะแบบนี้นะครับนะเป็นตัวอย่างนะครับหรือจะเป็นปืนนะครับประเภทของเล่นแต่ว่าไปดัดแปลงนะครับให้สามารถยิงลูกกระสุนจริงได้นะแบบเนี้ยทำแล้วเนี่ยจะมีความผิดอย่างไรบ้างนะครับวันนี้ก็จะมาพูดคุยแล้วก็ลองเรียบเรียงให้ฟังดูนะปืนตัวอย่างนะครับที่นำออกมาเนี่ยเป็นปืนที่เรียกว่าเป็นปืนจุกน้ำปลานะครับไม่สามารถที่จะยิงหรือว่าส่งกระสุนเนี่ยใดๆออกไปได้นะครับตัวนี้เช่นกันนะครับเป็นปืนแก๊ปของเล่นนะทั้งสองกระบอกนี้นะครับออกมาเพื่อเป็นตัวอย่างประกอบเฉยๆนะโอเคนะครับทีนี้พูดกันถึงเรื่องของคำว่าอาวุธปืนก่อนนะครับว่าอาวุธปืนเนี่ยหมายถึงอะไร อาวุธปืนหมายถึงเครื่องมือที่ใช้ยิงไปทำอันตรายร่างกายถึงสาหัสได้ปืนที่ไม่อาจทำอันตรายร่างกายถึงสาหัสได้โดยสภาพเช่นปืนเด็กเล่น นะแบบนี้นะครับไม่ใช่อาวุธปืนตามความหมายของกฎหมาย นะเรียกว่าเป็นสิ่งเทียมอาวุธปืนนะครับพวกบีบีกันนะหรือว่าปืนแก๊ปนะครับประมาณนี้นะอันนี้ก็คือเป็นความหมายของคำว่าอาวุธปืนนะครับนั่นเอง ทีนี้นะครับทีนี้ดูเรื่องของส่วนประกอบนะครับอาวุธปืนบ้างนะ อาวุธปืนนะครับส่วนหนึ่งส่วนใดของอาวุธปืนตามกฎหมายเนี่ยให้ถือว่าเป็นอาวุธปืนด้วยนะครับเช่น นะเช่นอะไรครับเช่นลำกล้อง อ่าแบบนี้นะครับลำกล้องแบบนี้ถ้ามีไว้ในครอบครองเนี่ยถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของอาวุธปืนนะครับเครื่องลูกเลื่อนนะจะเป็นตัวเครื่องยิงนะครับต่างๆนะถือว่าเป็นส่วนประกอบหนึ่งนะครับเครื่องลั่นไก นะเป็นอุปกรณ์นะครับที่สามารถที่จะทำให้ อ่าเกิดการจุดระเบิดได้ นะครับเครื่องส่งกระสุนนะหรือว่าพวกซองกระสุนต่างๆนะครับแมกกาซีนแบบนี้จัดว่าสิ่งเหล่านี้เป็นส่วนประกอบหนึ่งของอาวุธปืน นะผู้ใดที่มีไว้ในครอบครองนะครับโดยที่ไม่ได้รับการอนุญาตเนี่ยถือว่ามีความผิดตามกฎหมาย นะถือว่ามีความผิดตามกฎหมายนะครับ ทีนี้นะครับเดี๋ยวมาดูเรื่องของความผิดเกี่ยวกับอาวุธปืนนะครับว่าในการที่จะกระทำความผิดเนี่ยจะผิดในกรณีไหนได้บ้างนะครับโอเคมีทั้งหมดนะครับหกเคสหกกรณีหนึ่งก็คือทำโดยที่มิได้รับอนุญาตนะครับเช่นนะผมนึกสนุกนะครับอยากจะดัดแปลงปืนกระบอกนี้นะให้สามารถที่จะยิงกระสุนเนี่ยออกไปได้นะครับโดยที่ไปซื้อนะครับแผ่นตัวแก๊ปกระดาษมานะแล้วก็มีชุดลั่นไกนะครับมีตัวเข็มมีโอ้โหหลายอย่างนะครับคือดัดแปลงแล้วสามารถที่จะทำให้ปืนกระบอกนี้ยิงได้อันเนี้ยผมมีความผิดนะหรือว่าไปดัดแปลงนะครับปืนแก๊ปกระบอกนี้ให้สามารถที่จะส่งนะครับกระสุนที่มีดินปืนเนี่ยออกไปได้อันนี้ผมก็มีความผิดอีกเรียกว่าทำโดยที่ไม่ได้รับการอนุญาตนะ สองนะครับก็คือเป็นการซื้อ โดยที่ไม่ได้รับอนุญาต เช่นนะครับ มีคนมาเสนอขายให้นะเกี่ยวกับเรื่องของปืนนะครับ กระบอกหนึ่ง เช่น อาจจะเป็นปืนกล็อกนะครับ กระบอกนี้เขาก็เสนอขายมานะครับ ก็ปรากฏว่าให้เงินเขาไป เขาก็ให้ปืนเนี่ยผมกลับคืนมานะแล้วผมก็ถือครองไว้ครับ แบบนี้เรียกว่าซื้อโดยที่ไม่รับอนุญาตนะครับ มีความผิดอีก นะสามนะครับ มีโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตนะครับ ก็คือว่าผมเนี่ยมีปืนนะครับอยู่กระบอกหนึ่ง สมมติปืนกระบอกนี้นะครับ แต่ไม่ใช่ชื่อผม จะเป็นชื่อของใครก็แล้วแต่เนี่ย แล้วผมถือครองไว้นะครับ แบบนี้เรียกว่ามีโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตนะครับ รวมถึงพวกปืนแปลงปืนเถื่อนปืนไทยประดิษฐ์นะครับต่างๆด้วย นะ ต่อไปนะครับ สาม ก็คือใช้โดยที่ไม่ได้รับการอนุญาตนะครับนำปืนนะมาถือครองไว้นะครับ แล้วก็เอาไปใช้นะเอาไปซ้อมยิง เอาไปนะครับทำให้เกิดคดีความขึ้นมาแบบเนี้ยผมมีความผิด เพราะว่าปืนกระบอกนั้นไม่ใช่ชื่อผม แล้วก็ผมไม่ได้ขออนุญาตนะครับ จึงมีความผิดด้วย ต่อไปนะครับเป็นกรณีที่ห้านะครับ ก็คือการสั่งเข้าจากนอกราชอาณาจักรโดยที่ไม่รับอนุญาตนะครับ เช่นผมอาจจะไปออเดอร์นะใครสักคนหนึ่งนะครับ ว่าอยากจะได้นะครับ สมมติว่าอยากได้ปืนกล็อกกระบอกนี้ สั่งมาจากต่างประเทศเลยนะครับ แล้วก็มีการจัดส่งมาให้ อันเนี้ยผมก็มีความผิดก็คือสั่งนำเข้านะครับ โดยวิธีการใดก็แล้วแต่นะ โดยที่ไม่รับอนุญาตนะครับ อาจจะเป็นเอามาจำหน่ายนะครับ ต่ออันนี้ไม่ได้ นะ ต่อมานะครับ กรณีสุดท้ายก็คือนำเข้าจากนอกราชอาณาจักรนะครับนำเข้ามานะครับ อาจจะมีเพื่อนนะครับที่อยู่ที่อเมริกานะครับ หรืออยู่ประเทศอะไรก็แล้วแต่นะ ให้เขาเนี่ยถือเข้ามาให้หน่อยนะ จะด้วยวิธีไหนก็แล้วแต่นะครับ แบบนี้ก็มีความผิดนะ ทั้งคนที่เอามาคนที่รับนะครับ มีความผิดทั้งหมดเลย นะ กรณีแบบนี้นะครับ ก็คือเรียกว่าเป็นความผิดโดยที่เกี่ยวข้องกับอาวุธปืนทั้งสิ้นนะ หกกรณีนะครับ ทีนี้นะครับ กลับมาที่เรื่องของเราบ้างนะครับ ผมคิดว่าเพื่อนสมาชิกหลายๆท่านเนี่ยก็จะเป็นคล้ายๆผมนะ คิดว่าอาจจะดัดแปลงนะครับ เอาไว้ยิงเล่นๆนะครับ สนุกๆได้นะ แต่ก็พอศึกษาเรื่องของข้อกฎหมายเนี่ยก็จะเห็นนะครับว่ามีความผิดทั้งสิ้นนะ เช่นนะครับ ผมอาจจะอยากจะดัดแปลงนะครับ ปืนบีบีกันกระบอกนี้ ให้สามารถยิงกระสุนออกไปได้นะครับ ก็คือใส่แก๊ปนะ มีลำกล้องนะครับ อัดดินปืนเข้าไป จะเป็นปืนแก๊ปบรรจุปากนะ แล้วยิงนะครับ ปั้งนะ ออกไปเนี่ย อันเนี้ยเรียกว่ามีความผิดเต็มๆ เป็นการทำขึ้นมาโดยที่ ไม่รับอนุญาต อันนี้เรียกว่าการดัดแปลงนะครับ แต่ถ้าเผื่อว่าเป็นตัวบีบีกันนะครับ เดิมๆเนี่ยที่อัดแก๊สนะครับ ยิงเล่นนะ ตามปกตินะครับ ที่เราใช้งานกันทั่วๆไปเนี่ย อันเนี้ยไม่เป็นไรนะครับ ถือว่าเป็นสิ่งเทียมอาวุธปืน นะก็ฝากฝากนะครับเตือนๆกันนะเพราะว่าหลายๆท่านเนี่ยอาจจะมีความเข้าใจผิดนะครับคล้ายๆกับผมเลยคิดว่าไม่เป็นไรแต่จริงๆแล้วตามกฎหมายเนี่ยไม่ได้เลยนะครับไม่ได้นะปืนกระบอกนี้นะครับจะไปทำให้มันยิงเนี่ยกระสุนจริงๆเนี่ยออกไปเนี่ยมีความผิดทันทีเลยนะเพราะนั้นต้องระมัดระวังบางคนเนี่ยนึกสนุกนะครับไปกึงนะลูกโม่นะครับให้สามารถใส่กระสุนได้นะหรือว่าจะเป็นแบบทำเป็นทั้งแท่งเนี่ยขึ้นมานะครับแล้วบรรจุปากนะครับใส่ดินปืนเข้าไป แล้วก็ยิงออกไปเนี่ยอันนี้ก็มีความผิดอีก ทีนี้ลองมาดูความหมายนะครับของคำว่าปืนเถื่อนเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับปืนเถื่อนก็คือปืนที่ไม่มีใบอนุญาต หรือไม่สามารถออกใบอนุญาตให้ได้นะครับการครอบครองยังไงก็มีความผิดตามกฎหมายนะส่วนมากถูกลงโทษนะครับแบบจำคุกไม่รอลงอาญานะครับเช่นอะไรบ้างนะครับเช่นพวกอาวุธสงครามพลเรือนเนี่ยแล้วมี เอ็ม สิบหก เนี่ยนะไม่ได้นะครับหรือว่าพวกเครื่องยิงลูกระเบิดนะ เอ็ม เจ็ดสิบเก้า นะครับหรือ อาก้า แบบนี้ไม่ได้ ปืนไทยประดิษฐ์นะหลายๆแบบนะครับจะเป็นอีโบนะปืนปากกานะปืนแก๊ปไทยประดิษฐ์นะครับปืนที่สร้างขึ้นมาเองแบบนี้ก็เรียกว่าปืนเถื่อนนะครับเช่นกันปืนที่ถูกขูดเลขทะเบียนนะครับสมมุติว่าเป็นปืนกล็อกเนี่ยกระบอกนี้นะครับแต่ว่าทะเบียนเนี่ยถูกลบไปแบบนี้ก็เรียกว่าปืนเถื่อนนะครับเช่นกัน นะแบบนี้เนี่ยมีความผิดนะครับค่อนข้างที่จะรุนแรงนะส่วนใหญ่แล้วถ้าโดนจับนะครับศาลท่านจะพิจารณาแบบไม่รอลงอาญานะครับคือเรียกว่าผิดเลย นะไม่ต้องรอลงอาญาใดทั้งสิ้นนะครับถือว่าเป็นความผิดร้ายแรงนะครับดังนั้นเนี่ยก็ต้องหลีกเลี่ยงและพึงระมัดระวังนะครับนะเป็นไปได้ก็หลีกเลี่ยงนะครับการประดิษฐ์ปืนขึ้นมาเองหรือทำเองนะครับอันนี้ค่อนข้างที่จะมีความเสี่ยงสูงมากนะก็เอามาพูดเตือนๆกันนะครับโอเควันนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้นะครับก่อนจะจบคลิปเนี่ยผมก็ประกาศไว้ตรงนี้นะครับว่าผมไม่มีความคิดที่จะทำนะครับประดิษฐ์ปืนขึ้นมาเองแต่อย่างใด นะฮะซื้อตัวนี้มาก็จริงนะครับแต่ว่าไม่คิดที่จะไปดัดแปลงนะครับใดทั้งสิ้นนะก็ฝากเตือนๆกันนะครับโอเคขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ